กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์นะคะ ระบบการเกื้อกูลกันในเรื่องของระบบนิเวศ อาหารที่ให้ เราก็จะเน้นพวกพืชผักและอาหารตามธรรมชาตินะคะ รวมถึงอาหารที่นำเข้ามาเสริมบ้างเล็กน้อยนะคะ สำหรับการเลี้ยงสัตว์ช่วงฤดูกาลที่ ฝนหน้าฝนนะคะหญ้าก็จะเยอะ เราก็จะมีการ ปล่อยไก่ออกมาได้กินหญ้านะคะช่วงหลังฝนตกแล้วนะคะ ก็ไก่จะสุขภาพดี ทำให้อัตราการไข่ได้ดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไก่ต๊อกนะคะไก่ต๊อกก็ ปัญหาการเลี้ยงไก่ต๊อกเนื่องจากว่าไก่ต๊อกเนี่ยเป็นไก่ที่ค่อนข้างจะ ไข่ไปทั่วนะคะ เราก็จะมีปัญหาเรื่องการเก็บไข่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาเก็บไข่ไก่ต๊อกนะคะไข่ไก่ต๊อก ก็ ไก่ต๊อกของเรามีการเลี้ยงปล่อยนะคะดังนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องการไข่ของไก่ต๊อกเนื่องจากว่าเขาจะไข่ไปทั่วนะคะ วันนี้นะคะคุณลุงบอกว่าเห็นไข่ไก่ต๊อกที่นี่นะคะก็เลยให้ดวงดาว มาเช็คดูนะคะมาเก็บไข่เพื่อที่จะ เอาไปเช็คว่า จะได้กี่ฟองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำไข่ ไปเช็คเบื้องต้นก่อนนะคะอันนี้ น่าจะประมาณเกือบ 50-60 ฟองนะคะตรงนี้ ก็เป็นไข่ไก่ต๊อกที่มาไข่เองตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบ้านสวนดวงดาวฟาร์ม ก็หลังจากเมื่อตอนหัวค่ำได้มีการ เดิน survey ดู การไข่ของไก่ต๊อกนะคะก็ คุณลุงบอกว่ามีอยู่รังหนึ่งนะคะอยู่ หน้าโรงผลิตอาหารสัตว์นะคะก็ได้ไปเจอแล้วก็วันนี้มีการเก็บมาแล้วนะคะการเก็บไข่นะคะหลังจากที่เรามีการตรวจสอบพบว่า ไก่ต๊อกมีการไข่ทั่วนะคะก็เราก็จะมีปัญหาในส่วนของ ไข่เนี่ยอาจจะมีการ ปน กันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เสียแล้วก็ไข่ที่มีเชื้อนะคะดังนั้นวิธีการขั้นตอนนะคะเราก็จะนำไข่มาเช็ดนะคะวิธีการเช็ดก็ เช็ดปกตินี่แหละค่ะเอาสกอตไบรท์ชุบน้ำหมาดๆนะคะแล้วก็ถูนะคะเอาดินเอาอะไรออกนะคะให้สะอาดแล้วก็ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนึงเพื่อง่ายต่อการ ตรวจเช็คไข่นะคะเพราะว่าเราจะใช้การส่องไข่ นะคะใช้การส่องไข่ก่อนนำไข่เข้าตู้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราใช้การส่องไข่เสร็จเราก็จะมีการเขียน นะคะเขียนวันที่ณวันที่ไข่เข้าตู้ วันที่เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะกะได้นะคะเนื่องจากว่า อาจจะมีการคำนวณแบบคร่าวๆนะคะแต่ว่าเรามีการเขียนณวันที่เราเอาไข่เข้าตู้ เพราะว่าไข่แต่ละฟองเนี่ยหรือว่าไข่ที่นำมาวันนี้น่ะมันมีการไข่หลายวันแล้วแล้วก็มีแม่พันธุ์หลายตัวไข่ทับกันนะคะชุดนี้ยังไข่ไม่หมดนะคะยังไข่เรื่อยๆนะคะยังไข่เรื่อยๆ แล้วทีนี้ เราก็จะมีการตรวจเช็คนะคะโดยใช้ไฟฉายธรรมดานะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไฟฉายที่ดีนะคะแต่ว่าขอให้เป็นไฟฉายที่ชัดเจนแล้วก็สามารถส่องไข่ได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะเพื่อ ตรวจสอบ ไข่นะคะสำหรับกิจกรรมการตรวจเช็คไข่ สำหรับท่านที่อยากเรียนรู้ศึกษาดูงานรวมถึงกระบวนการตั้งแต่ขั้นเบสิกนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้เป็นการส่วนตัวค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับหลังจากที่เรามีการตรวจสอบไข่แล้วนะคะปรากฏว่าก็มีไข่เสียอยู่หลายฟองด้วยกันนะคะเรามาดูลักษณะของไข่เสียกันนะคะจะสังเกตว่ามีคราบดำๆนะคะ คือ เซลล์ของ ไข่นะคะหรือว่า ไข่ เสียแล้วนะคะเนื่องจากว่าตากฝนนะคะแบบนี้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะคัดทิ้งเลยนะคะคัดทิ้งเลยเราอย่านำเข้าตู้นะคะถ้านำเข้าตู้ก็จะมีปัญหาไข่เนี่ยแตกระเบิดทำให้มีปัญหาคือตู้มีกลิ่นเราต้องขนไข่ออกจากตู้เพื่อทำการ เช็ดแล้วก็ชะล้างนะคะ เพื่อป้องกัน ความสกปรกของตู้ฟักนะคะ ช่วงที่มีการขนไข่ออกมาก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะบางครั้งก็อาจจะมีแตกบ้างนะคะสำหรับไข่เสียนะคะปัญหาที่เจอนะคะ เนี่ยไข่เสียนะคะไข่เสีย ก็จะเป็น ลักษณะนะคะลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ เกิดจากไข่เนี่ยมีการตากฝนนะคะแล้วก็มีการทับกันนะคะก็เสียนะคะเนื่องจากว่าไข่ไก่ต๊อกเนี่ย ปัญหาของไก่ต๊อกก็คือชอบไปไข่นะคะชอบไปไข่รวมกันนะคะทำให้ไข่ไม่มีการกลับแล้วก็เกิดไข่เสียขึ้นมานะคะลักษณะไข่เสียก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงลักษณะของไข่นะคะถ้าไข่มีการทับกันนะคะก็เนี่ยประมาณนี้ ไข่ด้านนะคะเนี่ยไม่มีเชื้อนะคะอันนี้ต้อง3ฟอง10นะคะต้มขายได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะก็ สำหรับไข่ตัวนี้นะคะเป็นไข่ที่ไก่ต๊อกไปไข่ทั่วนะคะแล้วก็มีการเก็บไข่ขึ้นมาเพื่อตรวจเช็คนะคะก็สำหรับทุกท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของกิจกรรมการตรวจเช็คไข่ของท่านนะคะในรางไข่ก็ได้นะคะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรท่านสามารถทักแชทส่วนตัวได้นะคะหรือติดต่อมาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์มพิกัดอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับไข่นะคะที่เก็บมาวันนี้50กว่าฟองนะคะก็ เสียนะคะ24ฟองนะคะ ได้ก็29ฟองนะคะ มีบางท่านเคยถามเข้ามาว่าเราให้แม่ไก่ต๊อกเนี่ยฟักไข่ได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะที่ดวงดาวฟาร์มเคย ตอบแชทของลูกค้าไปนะคะแต่ว่าการที่ให้แม่ไก่เนี่ย แม่ไก่ต๊อกฟักเนี่ยโอกาส ได้เนี่ยค่อนข้างจะได้น้อยแต่ถ้าเรามีการเก็บไข่เข้ามาช่วงแรกๆที่เขาไข่เนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาจะได้ประมาณ 80% ในการฟักนะคะเนื่องจากว่าไก่ต๊อกเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติการปล่อยแบบธรรมชาติโอกาสไข่เชื้อมีสูงยกเว้นนะคะถ้าสมมุติว่าโดนฝนทับกันนะคะไข่ไม่มีการกลับนะคะด้านและก็เสียไปเลยนะคะถือว่า24 ฟองนี้คือเสียนะคะอันนี้คือได้29 ฟองนะคะก็เวลาที่เราเก็บไข่มาเนี่ยเราควรจะมีการนำไข่ บาง ประมาณเราควรจะ เอาไข่ไว้ใน จุดพื้นที่ที่เราเก็บออกมาเนี่ยสัก 2-3 ฟองนะคะเก็บไว้เพื่อที่จะล่อให้เขาได้มาไข่อีกแต่ถ้าเราเก็บไปหมดเนี่ยโอกาสที่เขาจะมาไข่เพิ่มเนี่ยไม่มีทางค่ะเขาจะย้ายที่นะคะมันก็เลยจะเป็น ลำบากหน่อยในเรื่องของ การจัดการเวลาที่เราก็ต้องเดินหาไข่ไก่ต๊อกอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้คือเทคนิคนะคะง่ายๆอะค่ะ